ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ของท่านนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคม ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนให้ฟังชัดๆกันแบบนี้ครับว่า ดาวถึงสี่ดวงโคจรไปอยู่ในภพลาภะของท่าน ฟังไม่ผิดครับ ดาวถึงสี่ดวงโคจรไปอยู่ในภพลาภะของท่าน นับกันตั้งแต่ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ส่วนดาวศุกร์นั้นไปลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้านะครับ ภพที่สิบได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร เป็นจังหวะและโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีมีนที่จะเริ่มต้นทำอะไรภายในสัปดาห์หน้านี้ วันจันทร์อังคารอาจจะมีเรื่องทำให้คุณเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยสักนิดหนึ่ง พอเข้าวันพุธพฤหัสโอ้โหเริ่มขยับดีขึ้นครับ แล้วก็มาเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ วันเสาร์อาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดที่มาจากเรื่องการสื่อสารทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก แล้ววันอาทิตย์ก็ happy ขึ้น อย่างไรก็ดีภาพสรุปโดยรวมๆตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีมีน ย้ำอีกครั้งว่าในสัปดาห์หน้าเป็นจังหวะและโอกาสที่ดีนะครับ ทำอะไรก็จะได้รับความสำเร็จมีคนให้การสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือ การเงินการทองก็จะมีให้ใช้ตลอดทั้งสัปดาห์ มีเงินเข้ามาจากตรงไหนไม่รู้ครับ ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง เบ็ดเสร็จแล้วก็แฮปปี้มีใช้อย่างสบายสบายนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นก่อนหน้านี้ดาวความรักของชาวลัคนาราศีมีนเดินเป็นปะ ปุปุปะปะโคตรแม่งโคตรเดินอ่อนแรงอ่อนแรงเลยอะเออ <laughs> แต่ว่าดาวได้ย้ายแล้วย้ายไปอยู่ในภพลาภะถึงแม้ว่ามาอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเป็นพิเศษตามหลักโหราศาสตร์แต่ก็มาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์และดาวเสาร์ก็อยู่ตรงนี้ด้วยพุธกับเสาร์ตรงนี้จึงได้คู่สมพล นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนคนรักคู่ครองจะให้การผลักดันสนับสนุนให้ไอเดียดีๆต่างๆในเรื่องของงาน ส่วนคนโสดมีโอกาสจะมีคนมานิยมชมชอบได้นะครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้ อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมีนว่าในเรื่องของความรักของคุณนั้นในจังหวะที่ดาวมันเดินเป็นลาภะตรงนี้ คนที่เข้ามาชอบพอคุณนะครับน่าจะมีอะไรดีๆมาให้คุณอย่างน้อยที่สุดคือเป็นโอกาสเป็นลู่ทางหรือเป็นอะไรที่ดีๆทำให้จังหวะชีวิตของชาวลัคนาราศีมีนนั้นมีความเจริญก้าวหน้าดีอย่างยิ่งขอให้โชคดีครับ ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยผ่านสายตาท่านผู้ชม แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล